สวัสดีครับ
มาเด
ผม canon setup mountain ครับผม
ตามเจ้าเทน
วันนี้มาพบกับการรีวิว Hero นะครับ
Hero ไง
เออทำไมคุณโหดอย่างเงี้ย
แว่นมันให้
โอ้โหไม่เป็นไรถ้าถอดแว่นอ่ะ
ตอนนั้น Hero
โอเค
แบบนี้อ่ะ
อ่ะ วันนี้เราจะมารีวิว
วันนี้ครับ
Hero สุดโหดหนึ่งตัวคำถามเขาคิดมากครับ ถามมาตลอดว่า
ใช่
ตัวนี้มันดียังไง
ใช่
มันเก่งไหม
ผมว่าเชื่อผมเชื่อว่านะฮะทุกคนเนี่ยต้องเคยมีตัวนี้
ตัวอะไรครับ
ให้เล่า
เท่ากับแช่ง
ทุยให้เล่า
ให้เล่านั่นเองตะลุนี่เลยขี่ม้าดูตัวนี้เลย
โคมาแสงใช่แล้ว หืม ตัวนี้
ใช่แล้ว
สำหรับไฮเล่านะครับพับเก็บไป
โอเค
สำหรับไฮเล่านะครับผมว่าทุกคนต้องมีอย่างที่บอกไปตอนแรกแล้วก็
ใช่แล้ว
ใครที่ยังไม่มีเนี่ยหาง่ายมาก
ถูกต้อง
ใช่เปิดกล่องก็ได้แล้ว
เปิดกล่องใช่แล้ว
เปิดกล่องเก้าหมื่นเปิดเปิดไปก็ได้
ถูกต้องครับผม
ใช่ไหม ทุกคนต้องมีฮะผมจะบอกว่าตัวนี้เก่งแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้ไฮเล่าที่พวกเราจะมาให้ดูนี่รีวิวกันเนี่ยจะเก่ง โหดเหี้ยมกระเทียมดองหรือเปล่า
และหนวดเฟิร์มแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ
หนวด firm ไม่ firm ดูพวกเรา
ใช่แล้ว เพราะว่า
นี่ออกเอ็นเทรนไงกำลังอวยไฮเล่านี่หนวดขึ้นเลยทุย
เออ ไปไปดูเลย
ครับผมนี่ก็คือไฮเล่านั่นเองนะครับ
โอ้โหเฟี้ยวไปเลยอ่ะลุงหนวดคนนี้แหละ
ใช่แล้ว ชาดูชาร์จชาร์จชาร์จ
อ๋ออย่างเฟี้ยว โอ้โหไส้แตกกันเลยเนี่ย
ใช่ครับแต่ก็นี่วิ่งนี่ นะมีหลายท่าเห็นไหม
ใช่แล้วอย่างเฟี้ยว
อ่าเรามาดูในส่วนของ status ก่อน
อ่ะ ไปดูกันเลย
อ่า status นะครับ ความแกร่ง ฉลาดแล้วก็ความไวเนี่ย จะฉลาดจะนำมาก่อนแล้วก็ต่อด้วยความแกร่งแล้วก็เรียงมาด้วยความไวเรียงระดับกันไปนะฮะสำหรับ
อือหือ เลือดก็โอเคเนาะ
เอชพี เนี่ย โอเคฮะถือว่าระดับกลางๆก็ไม่ได้เยอะ
ใช้ได้
แต่ว่า
ครับผม
ก็แล้วก็ก็โอเคส่วนทางโจมตีด้วยกำลังเนี่ยก็ธรรมดา ส่วนทางเวทเนี่ยถ้าเทียบกับอินตัวอื่น ก็ถือว่าทั่วไป
ใช่แล้ว เกาะเกาะกับป้องกันเวทนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ
ส่วน
คือเป็นกลางๆดีกำลังดีเลย
ใช่ ใช่สำหรับบอกเลยว่า
ไม่น้อยเกินไป
status โดยรวมของฮาร์ลเนี่ยค่อนข้างจะสมดุล
ถูกต้อง
รวมๆแล้วเนี่ยถือว่ากลางๆแทบทุกอย่าง
ใช่แล้ว
ใช่ถือว่ากลางๆแทบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการฟื้น เอช พี การฟื้น power หลบหลีกค่าด้วย
ถูกต้องหลบค่าเนี่ยนะโหสุดยอด
โจมตีทะลุเกาะสิบห้าไม่รู้มาได้ไง ก็คือรวมๆเนี่ย
มีดูดเลือดด้วยสิบหก
โอเคมีฮิวสี่สิบด้วย <laughs> ก็คือรวมๆเนี่ยถือว่ากลางๆ
ใช่แล้ว
ใช่ก็คือออกออกแนวสมดุลมากกว่าไม่ได้ออกแบบตีแรงมากหรือว่าเลือดเยอะมาก
ใช่ ครับผม
หรือว่าเกาะเยอะมากหรือว่าแบบอะไรอย่างนั้นก็คือถือว่าเป็นเวทที่ค่อนข้างกลางๆไม่ได้โดดเด่นไปทางไหน
อ่าฮะ ใช่แล้ว
ใช่ในส่วนของทักษะครับ
ครับผม
ทักษะกันก็คือ skill ที่หนึ่งเนี่ย ลำแสงทะลุมิติ
โอ้โหมันแรงยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยความแรงนี่มันจะแตกแตกต่างแล้วดูเราชาร์จแล้วปล่อยเลยเนี่ย damage แค่นี้
ใช่ แค่นี้
อ่ะถ้าชาร์จแล้วรอแป๊บนึงแล้วปล่อย
อ่า damage เท่านี้
อ่ะถ้าชาร์จ
สุดข้อเลย
แล้วปล่อย
โอ้โหเห็นไหมก็ damage ต่างกันก็บอกเลยว่าที่เลเวลแปดสิบแปดที่ผมเอาไว้นะก็แรงสองสองพันสี่ร้อยยี่สิบ
รุนแรง ครับผม
ใช่มาดู skill ต่อไปครับสำหรับ skill ต่อไปคือ
พลังจักรภพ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 
ใช่แล้วพลังจักรภพครับเพิ่ม power ให้กับเพื่อนร่วมทีม
สุดยอด
เป็น skill ที่ดีมากเพิ่ม power ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่ power เยอะที่สุดตอนนั้น
ใช่แล้ว
ใช่ก็ทำให้ skill เนี่ยใช้ได้เร็วขึ้น
เนี่ยดูตามภาพเลยครับผมนี่ฟูฟามอ่าเป็นไงล่ะนี่ฟูฟามอีกแล้วนะ
อ่า โหดเหตุโหดเหี้ยม
จะคิดไว้หลายๆตัวเลยนะ
กระเทียมดอง
อ๋อ
อ่ะมาดู skill ต่อไปครับ
แสงทำลายล้างสะอาด
ใช่เป็น skill ที่ถือว่าเป็น skill ที่โหดที่สุดโหดมากๆของไฮรัล
ใช่แล้ว โหนี่ skill ไฮไลท์เลยป่ะคุณ
เป็นไฮไลท์ของไฮรัลครับทำให้ไฮรัลเนี่ยยืนหยัดได้มาถึงวันนี้
สรุปไฮไลท์ของไฮรัลแล้วไฮรัลมีไฮไลท์ด้วย
มีวันนี้ ไฮรัลมีวันนี้ได้เพราะ skill นี้ครับ
โอ้โห
จะบอกว่าเป็น skill ที่ติดสถานะที่โหดเหี้ยมที่สุดในเกมนี้คือตาบอด
โอ้โหถ้าไม่มี skill นี้แบบพูดเลยว่าไฮรัลนี่เป็นตัวเลือกหลังๆเลยที่จะเข้าทีมเนาะ
ใช่ตาบอดเนี่ยทำให้โจมตีทางกายภาพเนี่ยตีไม่โดนครับ
ใช่แล้ว
คือจะขึ้นหลบหลีก
นี่เลยดังภาพเลยปุ้มเห็นไหม
อ่าหลบหลีกหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าตัวเราจะไม่มีหลบเลยก็จะหลบได้อ่า
ปุ้ม ใช่แล้ว โอเคไปดู skill ต่อไปกันเลย
ใช่ skill ต่อไปครับจิตวิญญาณของแสงนั่นของโดเรมอนที่พูดมาครับ
จิตวิญญาณของแสง <laughs> อ่า
จิตวิญญาณของแสงนะครับเพิ่มออร่าเป็นออร่าเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีทางเวท
ใช่แล้ว
ห้าร้อยยี่สิบแปดนี่ up มาสี่สิบแปดแล้วนะ
ครับผม
อีกแค่สองเวลเต็มนะเนี่ย
เนี่ยบางคนบอกเฮ้ยทำไมผมอัพแล้วเนี่ยพอไปดูในในตัวเราไม่เห็นมีเพิ่มเลยมันเป็นออร่าครับเข้าเกมไปถึงจะโชว์ให้ให้เห็นนะเป็นเอฟเฟกต์ในเกมเนาะ
ใช่เป็นเอฟเฟกต์ในเกมฮะก็คือเข้าเกมเนี่ยรู้เลยว่าแรงขึ้นลองเอาออกลองเข้าสับขาหลอกดูได้
ถูกต้องไปลองอยากรู้ไปลองเลยครับผมนะจ๊ะ
ใช่แรงขึ้นจริงๆครับ ก็ สำหรับ skill มาดูในส่วนของ item กันเลยดีกว่าครับ
ได้แล้วเทมนี้ก็อัพมาสุดแล้วอ่ะไม่รู้ว่าไม่ไม่ได้อวยไม่ได้อวยเท่าไหร่
ใช่ ไม่ได้อวยเท่าไหร่สำหรับ item เนี่ย
สุดแล้ว
up มาสุดแล้วไม่ได้อวยเท่าไหร่
ไม่อวยเลย
ของแน่นเปรียบเลย
โห
ก็คือจะบอกว่า item ที่ผ่านๆมาของไฮรัลเนี่ยค่อนข้างจะอืมยังไงค่อนข้างจะ
จะถ่ายนั่นแหละ
จับฉ่ายก็คือของเนี่ยบวก
แบบที่พูดกันไปตอนแรก
status เยอะอ่าสับขาหลอกกันไปกับ item เกราะบ้าง
ถูก
INT บ้าง
ใช่
เลือดบ้างก็คือจะสับไปเรื่อยๆจนแบบจนไม่ได้เด่นอะไรคือ
แน่นอน
skill status โดยรวมกับ item เนี่ยคือสมดุล
ถูกต้องนะครับผม
ก็ดูจาก status เนี่ยสมดุลของก็จะไม่ได้โดดไปทางไหนทางหนึ่ง
ใช่แล้วไม่ได้เรือน้อยเกินไปเกาะน้อยเกินไปหรืออะไรน้อยเกินไป
ของ ของเนี่ยค่อนข้างหาไม่ยากนะจริงๆแล้ว
กลางๆไม่ยากเลย
ค่อนข้างที่จะ ที่จะ up ไม่ยากแต่หาเหนื่อยหน่อย
ไม่ยากเลยทำไมกัดฟันพูดไม่ยากเลย
ก็มีบางอย่างแล้วที่หายาก
ครับผม
สำหรับหมวกอะไรเงี้ยใส่บ่อยก่อน
โหใช้อย่างเยอะ
<laughs> INT ใช้อยู่แล้วครับ
ครับผมมาไปดูกันเลย
อ่ะ
Hero คู่บุญนี่แบบบอกเลยว่าควรจะมี ไว้ไปกับไฮรัลนะ
ใช่ไฮรัลเนี่ยจะบอกเลยว่า INT ทุกตัวเนี่ยแทบจะไปกับไฮรัลได้หมดแต่เอาตัวเด่นๆเลยนะ เอาเด่นๆเลยมีตัวหนึ่ง
เอียน
อีเยนครับ
โอ้โหลูเซียเลยนี่เลยมาแล้ววิง
ลูเซียนั่นเอง
ว้าว
ลูเซียเนี่ยมี ulti ที่ลดเกราะเวทของฝ่ายตรงข้าม
สุดยอด
จะบอกว่า skill ม่วงของลูเซียเนี่ยลดเกราะเวทของฝ่ายตรงข้ามทำให้เวท ทุกตัวเนี่ย
เจาะเกาะเวท
ยิงแรงขึ้นแต่ใช่เมื่อทำ damage ได้มากขึ้นเนี่ยไปรวมกับออร่าของไฮรัล
โอ้กระจุย
เพิ่มอีกห้าร้อยกว่า
บอกเลยว่าหายครับ
ไส้แตก
ใช่แล้วไม่ถ้าไม่เชื่อนี่ไปดูรีวิวครั้งก่อนได้เลยของลูเซียอีเยนเรานั่นเองนะจ๊ะ
ไส้แตกครับ
ในช anel ของเรานะจ๊ะ
ใช่รู้จักคลิป รู้จักนี่ครับสู้ภูเขาไฟ
ถูกต้อง
ต้องมี ลูเซียแล้วก็ไฮรัลดูด้วยกัน
ใช่แล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเนี่ยดูตัวเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยเนาะว่า Hero คู่บุญตัวนี้คืออะไร
ใช่ครับ Hero คู่บุญของ <coughs> ไฮรัลเนี่ย ถ้า คนจะบางพวกคนจะต้องมี อีกก็คือ
เจ้าเอมเบอร์นั่นเอง
เอมเบอร์ครับ เอมเบอร์เนี่ยอ้าวคนบอกว่าใครไม่มีเนี่ยถือว่าแปลก
โอ้โห ไม่มีไม่ได้เล่นเกมนี้แน่พูดเลย
ใช่เขาให้มาตั้งแต่แรกเลย
<laughs> ใช่แล้ว
ก็เอมเบอร์นะฮะมี skill ที่
หัวรุนแรง
รุนแรง แล้วก็เป็น skill หมู่
ใช่ stun ดีด้วยจังหวะดีครับ
ใช่มี stun จังหวะดีแล้วก็มี skill หมู่ท่า ขวาดถึงแนวหลังเลย
ใช่แล้ว
แล้วก็มี High Magic Damage Single Target นะฮะคือเป้าหมายเดียวรุนแรงมาก การที่ทำให้ เอมเบอร์เนี่ยใช้ skill ได้เร็วขึ้นก็คือท่าสอง ของไฮรอนเอง
ถูกต้องนะครับผม โอเคเนี่ยเดี๋ยวเราจะแพ็คไว้ให้ดูเป็นหมู่เลยว่าสายนักเวทเป็นกันแบบไหนว่ามาด้วยกันแบบไหนว่ามันโหดแค่ไหนยังไง
ใช่ ใช่เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวเราโชว์ในหัวไฟให้ดูนะจ๊ะ
ใช่
โอเคครับไปถึง
ตัวที่แพ้ครับผมแต่ตัวที่แพ้เนี่ยก็ต้องเป็นบอกว่าเป็นตัวเกเบรียล
ใช่แล้ว โอ้โหเกนี่เบี้ยวเลย
เกเบรียลเป็นตัวที่ใบ้ ทุกตัว ไม่
สั่น
สั่นแน่นอนเมื่อเมื่อสาย INT ใช้ skill ไม่ได้แล้วจะทำอะไรได้อีกครับก็จบก็ทำให้เกเบรียลเนี่ยถือว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจของไฮรัลและ
เงียบ
INT ทั้งมวลจะบอกว่า INT ทั้งหมดเลยก็ได้
มูลมหาประชาอินเงียบเงียบคำกันหมด
เขาเป็น INT
พูดเลยว่าน้ำตา
ตีกับ INT <laughs> น้ำตาแน่นอนสำหรับตัวต่อไปครับสำหรับที่ไฮรัลเนี่ยต้องระวังไว้คือเบรก
ตัวต่อไปเลยครับ เนี่ยครับนี่เลยมันโหดร้ายยังไงผมไม่ไม่ขอพูดเยอะแล้วกัน
ใช่ผมนี่
เดี๋ยวไว้ไปดูเลยในรีวิวตัวก่อนเนาะเราก็เคยรีวิวไว้แล้วนะจ๊ะไปดูในเฟซ
ใช่เบรก ใช่เบรกโหดมาก
channel ได้เลยนะ
ส่วนเบรกเนี่ยจะบอกว่าเบรกโหดยังไงแล้วก็ยังมีลาฟด้วย
ถูกโอ้โหนี่เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยทำให้ไฮรัลเนี่ยใช้ skill ผิดทางเสมอผมทำผมโดนบ่อยมาก ใช้ skill นี้ไปข้างหลัง วืดเลย
พูดเลยน้ำตา
โอ้ยไหลน้ำตาหยดเลยเยอะลาฟเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะจะจะชนะ
ว่าเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า
อ่า
คือร่างปลอมของเขาเนี่ยปวดเนี่ยมาก
ถูกต้องอยู่ที่จังหวะครับผม
หรือจังหวะไปดูนี่เสียบไม่โดนเลย
โอ้โหเดี๋ยวเนี่ยดูดูภาพดูภาพฟึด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 เห็นไหม
เศร้าสร้อย อารมณ์รวมเนี่ยคือไฮรัลเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากให้สรุปเลยนะคือไฮรัลเนี่ยเป็นตัวที่ทำ
ได้แล้ว
damage ได้สูง สุดๆช่วยเพื่อนด้วยท่าเพิ่ม power
สุด
สุดๆเหมือนกัน เพิ่มสองร้อยกว่าๆนะที่ผมที่ผมอัพมา
สุด
เกือบเกือบจะเข้ากับค่า Hero หนึ่งตัวเลย
ๆสุด
สุดๆมากเฮ้ย แล้วก็ช่วยเพื่อนได้อีกด้วยท่าลำแสงทำลายล้าง
ๆสุด
ลำแสงทำลายล้างนี่ท่าหนึ่งใช่ไหม
ๆไม่ใช่แสงตาบอดอะเออตาบอดแล้วกัน
เอาเป็นว่าช่วยเพื่อนได้มากช่วยเพื่อนได้สุดๆอีก
สุดๆอะ
กับท่าที่มีสถานะตาบอด
พูดเลยว่าไฮรอบนี้สุด
แล้วก็ช่วยเพื่อนได้อย่างสูงสุด
ๆโอเค
ด้วยท่าเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์คือโหดมาก จริงๆอ่ะฮะ
ครับผม เป็นไงบ้างครับกับลุงไฮเล่าเท่ากับแช่ง
ไม่ใช่ไฮเล่ามาแสงอหังการบรรลัยกันอะไรก็ว่าไป
โอ้โหชาร์จนี่แรงสะใจไหมครับจากที่เห็นเมื่อกี้นะบอกเลยว่า
ใช่โหแรงมาก
เร้าใจ
ใช่ใครที่ชอบลุงไฮรัลเนี่ยไม่ควรจะพลาดที่จะปั้นเขา
ถูกต้อง
ขึ้นมาอยู่ในทีมของเรา
ใช่แล้ว support ทีมนักเวทได้เป็นอย่างดีเลยนะ
ใช่ม้าแสงก็ยังเป็นตัวที่เก่งกาจฉมัง
สุดๆไปเลย
โหด เหี้ยม
อำมหิต ผิดมนุษย์มนา
กระเทียมดองไปไหน
โอเคงั้นกระเทียมดองด้วย
กระเทียมดองด้วย นะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อน
ครับผม
ใช่
อย่าลืมนะครับติดตามชมที่
ผม
Dot Arena Thailand แล้วก็ Subscribe
set up
Setup Mountain ด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วสวัสดีบาย
Try to hear me, then I'm done. 'Cause I might just say this once. Seen this play out in my dream, it doesn't matter. Mm.